เอาเอา ทำความเคารพรองผู้หน่วยมาตรการพื้นที่สองสี่ หมด เอาเอาตรงหน้ายัก ยกอกอึ๊บ กระผม พันโทตระกูลตระกูลสม ปฏิบัติหน้าที่ นายทหารกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองสี่เคลื่อนที่เร็วหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองสี่ มาทำการตรวจความพร้อม จำนวนสิบสองนาย ยานพาหนะ หกคันเรือหนึ่งลำบัดนี้พร้อมแล้ว ครับ การเคลื่อนที่สองสี่ ฐานตั้งได้ หมดเอาเอา ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่
รถลำเลียงพล หัวหน้าชุดสนับสนุน เจ้าหน้าที่สนับสนุน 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 เจ้าหน้าที่สนับสนุน
ฐาน ตั้งได้ ฐาน
ตามมานะครับมีผลกระทบที่จะตามมานะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มนะครับขอให้ชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
ตรงหน้ายัก ยกอกปึ๊บ ตามระเบียบ ครับ
เพียงหรือหน่วยเหนือของเราที่ ร้องขอมานะครับก็ให้หรือหน่วยเหนือของเราที่ ร้องขอมานะครับก็ให้เตรียมความพร้อมไว้ ก็
ผมจ่าเอกบรรจบ กินสุภะ ในหาติดต่อชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วครับ
จากบรรจบนี้มี ประสบการณ์มากมายนะครับอยู่หน่วยนี้มานานก็ขอชื่นชมนะครับ
ผมพันจ่าเอกเอกพงศ์พรหมรัตน์หัวหน้าชุดสนับสนุนครับ
อันนี้สามารถ รับน้ำหนักได้เท่าไหร่
ไม่ลำเลียงผู้ป่วย ให้ผู้ประสบภัยครับตัวนี้ก็ชุดกู้ภัยและก็ประกบ มาครับ ตัวนี้เป็นชุดผสม
ช่างภาพพร้อม สามสองหนึ่ง
วันนี้ ทัพไทย